จากคลิปที่แล้วที่ทารองพื้นผิด
อันครับ หน้าก็เลยเป็นอย่างนี้
ก็เลยทำสวนมันอย่างนี้แหละครับ
ลืม
เพราะว่าไม่มีน้ำล้าง วอกบอลจึงเป็นอย่างนี้แหละกะว่าเดี๋ยวจะไปล้างข้างบน น่าจะมีน้ำอยู่
นะครับท่านผู้ชม น้ำก็ไม่มีครับ น้ำอยู่ข้างบนนู้น ไปล้างข้างบนนู้นครับ นี่ก็ดูสวนนะครับ สวนยางครับ ก็มีน้ำยางไม่ค่อยเยอะครับช่วงนี้ที่สวน ยังไงก็ไม่รู้
ก็รู้สึกแปลกๆครับ แต่ทำสวนมันอย่างนี้แหละครับ ไม่รู้ว่าวัวมาเจอ หรือมีสิ่งลี้ลับอะไรที่ผมต้องเจอ ไม่รู้ใครจะกลัวใครก่อนกันครับงานนี้
ผัดเวรกันไหม
อืม
คุณผู้ชม ใครมาเจอผมตอนนี้
น้ำข้างบนไม่มี มีแต่น้ำแดงๆอย่างนี้ ล้างหน้าไม่ไหว นี่แหละครับ อี พี นี้ทำสวนด้วยรองพื้นหนึ่งช้อนโต๊ะ
จะไปไหน
ใครจะคิดว่าผู้ชายคนหนึ่งจะหล่อละมุน เพราะหยิบรองพื้นผิดขนาดนี้
เนี่ย โลกมันบ้า แต่ก๊อบเอาอยู่